Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
อันนี้เป็นมีพลอยนะคะ และอันนี้คือลูกมีนานะคะ <laughs> ไม่ใช่ลูกมีพลอยนะ แต่ว่ามีพลอยชอบเล่นกับน้องมากๆเลย มีพลอยน่ารักมากเลย ช่วยดูน้องตลอดเลย <laughs> น้องก็ชอบเล่นกับมีพลอยนะ ทำเลยทำเลยทำ <laughs> น่ารักจังเลย ตอนนี้น้องหมาก็ประมาณหนึ่งเดือน กับหนึ่งเดือนสามวันค่ะ หนึ่งเดือนสามวัน หรืออายุ ประมาณสามสิบเท่าไหร่ สามสิบสามวันเนาะประมาณนั้น แข็งแรงวิ่งแล้วเดินกันเต็มบ้านเลยค่ะ มีพลอยคนสวยช่วยเลี้ยงน้อง โหดูหลังมีพลอยสวยมาก อันนี้ยังไม่เต็มที่นะ อานอานหลังเพียบ อีกตัวหนึ่งไปไหนลูก อีกตัวหนึ่งชอบแอบไปนอน ตัวหนึ่งชอบแอบมานอนตรงนี้ มานี่ลูก มาเล่นกับพี่ๆแล้ว มาเร็วค่ะ ขู่มีพลอยแหละ เออเออเออสงสัยจะเจ็บ <laughs> มีพลอยเล่นเบาๆเลย อ่า มีพลอยนอนเล่นกับน้องดูสายหาง กระดิกหางตลอด เออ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 ดูดู <laughs> ดูมีพลอยน่ารัก เออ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 โดนน้อง โดนน้อง น้องไม่รู้ลูก มีนาอยากจะเข้า <laughs> มีนาอยากจะเข้านะคะ แต่ถ้าเกิดมีนาเข้ามาปุ๊บวงแตกจ้า <laughs> ไปไหนลูก ตัวเล็กไปไหนลูก ไม่เร็ว ไม่เล่นแล้วเหรอ ไม่เล่นกับพี่เขาแล้วเหรอ พี่เขาเล่นเจ็บเหรอ อ๋อ พี่เขาอยากเล่นด้วยลูก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อีกตัวหนึ่งมา ช่วยเลีย พี่มีพลอยช่วยเลียก้นน้องตลอดเลยค่ะทำความสะอาด เอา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  โอ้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  no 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 อย่ากัดกันนี่พี่มีพลอยห้ามนะอย่ากัดกันลูก ดูมีพลอยนอนเฝ้าน้องมันน่ารักไหมอ่ะมีพลอยอ่ะ ไม่เคยจะดุใส่น้องเลย ช่วยดูน้องตลอดอ่ะ เออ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 น่ะน่ะน่ะถ้าเกิดน้องกัดกันนี่เป็นกรรมการเลยนะคะ เออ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  อ้าวอีกตัวนึงอยู่ไหนลูกมีพลอย น้องอีกตัวนึงอยู่ไหน อันนี้เป็นตัวโตนะคะ น้องหมาตัวพี่ชอบมาเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวทำดูทำ เอ้ยน่ารักเนาะ เออเออเออดูดูดูเล่นกับพี่เขา โอ้ยมีนายแย่แล้วมีนายอยากเข้ามีนายอยากเข้า เออเออเออเล่นดูเล่นกับน้องกันเออเออเออดูมีพลอยดูมีพลอย ความสุขของมีพลอยเลย หนูลูกน้องอีกตัวหนึ่งเร็วออกมาแล้ว